ทางตีวงไปตีวงแล้วชิดขวาไป
ยืดขวาสั่งยืดขวามายืดให้สุดขึ้นไม้สุดแล้วยืดให้สุด ซ้ายมาซ้ายมา ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวหลังไม่ทัน
ซ้ายเลยเยอะเปล่าเพียงซ้ายเลยเยอะเปล่า ซ้ายเลยเยอะซ้ายเลยเยอะ หลังถ้าไปไม่ไหวบอกผมนะเดี๋ยวผมถอยดัน
ติ๊กดันมาหน่อยดิเอาไปลงแล้วลงแล้วลงแล้วใจเย็นมา ติ๊กถอยส่งหน่อยดิถอยส่งหน่อยดิพอพอติ๊กพอพอพอแถแถแถ ติ๊กดึงกลับไปหน่อยดิดึงกลับไปหน่อยดิ ดึงกลับไป อีก พอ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  ถังเดินหน้าดึงยืดขวาไปติ๊กค่อยๆล้อซ้ายไปเลยเดี๋ยวมุมกำแพงไม่พ้น
ที่หลังไม่ต้องเบรกนะถ้าพอเดี๋ยวผมงอเองเดี๋ยวมันดึงกันมันรูด ใครเดินหน้าเนี่ยใครขับเคลื่อนเนี่ย
เอาต่างมาค่อยซ้ายมาค่อยซ้ายมา ติ๊กซ้ายไป ติ๊กซ้ายไปเยอะติ๊กซ้ายไปเยอะเดี๋ยวลงกำแพงโรงงานไม่พอ
ติ๊กซ้ายไป
ไปต่างยืดไปถึงเสาไฟเลยนะ ไปไปไป
สล็อตตรงสล็อตตรง ซ้ายได้เนี่ยเดี๋ยวซ้ายไปเลย
อ่ะซ้ายไปติ๊กซ้ายไป
ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ที่เหล็กออกมา
เฮ้ยดูหน้าให้หน่อยดินิ่มเปล่า
ตรงมาก่อน
หน้าข้างขวา
ได้อยู่ข้างบนเหล็กเลยเดี๋ยวค่อยซ้าย
ดึงซ้ายมาหน่อยตัง ซ้ายซ้ายซ้ายเขาบอกขวานิ่ม
ซ้ายไปเลยพี่ตังไม่ต้องมองนะ ติ๊กซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อย ติ๊กซ้ายครับติ๊กซ้ายครับ ติ๊กซ้ายครับซ้าย สวยสวย ติ๊กซ้ายมาติ๊กซ้ายมา ซ้ายมาอีกติ๊กซ้ายมาอีก สวย
ค่อยๆนะติ๊กเลย90แล้วนะตัง
เฮ้ยไม่มีใครดูกำแพงเลยวะ พ้นเปล่ามันพ้นกำแพงไหมเนี่ย ไปเรื่อยๆพ้นไปเรื่อยๆดันซ้ายไปเลยตอนนี้ ซ้ายไปซ้ายไม่ติดอะไร ดึงไปเลยเนี่ยผมรอซ้ายไปอยู่ห่างมันจะยื่นมาอีก ค่อยๆนะค่อยๆนะกำแพง ตะติ๊กซ้ายไป
พอติ๊กขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรงมา ต่างค่อยไป ล้อตรงมาติ๊กล้อตรงมา ล้อตรงอย่าเพิ่งตามนะ
เดี๋ยวตะติ๊กซ้ายไปเดี๋ยวมันก็ห่างออกแล้วครับมันเริ่มห่างออกแล้ว
ไอ้ต่างพ้นเสาค่อยๆดึงซ้ายขึ้น ติ๊กซ้ายตามมาติ๊กขวาตามมาพูดผิด
ไปไปพี่ไปไปพี่ผมดูให้อยู่
พี่ไปไหนครับไปไม่ได้ครับ
ไปเรารถแท็กซี่มันยาวไงล่ะพี่ติ๊กเดี๋ยว
ไปต่างค่อยไป
ไป
พ้นเสาแล้วขวาคืนนะต่าง
ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละเรื่อยๆแบบนี้แหละตะติ๊กขึ้นล้อตรงก่อนตะติ๊กขึ้นล้อตรง สวยสวย ตรงมาตะติ๊กตรงมา เอาให้ตังพ้นนะครับกระแพงห่างแล้วหัวคานห่างซ้ายห่าง หน้าพ้นแล้วหน้าพ้นแล้ว
ยืดขวาไปต่างยืดขวาไปคนละยืดขวาติ๊กเก็บเลย ติ๊กเก็บ เก็บไปติ๊กเก็บไปต่างยืดขวาไป
เลยพี่ทางผมตามได้แล้วไปไป กระจกห่างครับกระจกห่างสวยสวย
เก็บยืดขวาไป ติ๊กเก็บซ้ายไป
ติ๊กตามหมดเลย